สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารู้เคล็ดลับเทคนิคนะครับ ของคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น คือคนที่ทำงานหรือว่าน้องๆที่กำลังเรียนหนังสืออยู่นะครับ ก็เอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะครับ คือคนที่ประสบความสำเร็จทั้งในหน้าที่การงานหรือกำลังเรียนหนังสืออยู่นะครับ เขามีเทคนิคเคล็ดลับ สิบห้า ข้อนะครับ ที่เอาไว้ใช้บริหารเวลาของเขานะครับแล้วก็บริหารเวลาดีทุกอย่างมันก็จะดีตามไปนะวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีเทคนิคเคล็ดลับอะไรบ้าง สิบห้า ข้อนะครับอ่ะเดี๋ยวเริ่มเลยนะเขาบอกว่างี้ คนที่มักจะเริ่มต้นเรียนรู้เรื่องการบริหารเวลานะครับ จะเข้าใจคำว่า to do list นะ to do list คือสิ่งที่ต้องทำนะครับมันจะมีแอปด้วยแอปต่างๆเยอะแยะเลยนะครับ ในในมือถือเราใช้ได้เลยนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่า สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่คุณต้องทำเนี่ยที่เรียกว่า to do list เนี่ย สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ทำ คือทำเกินครึ่งมานิดเดียวนะ list มาเหอะ วันนี้จะทำอะไร พรุ่งนี้จะทำอะไร list มาฮะ แต่ว่าเกินครึ่งอ่ะทำไปแค่นิดเดียวนะ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คือไม่ทำนะครับ คือมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ที่คุณจะต้องเขียนลงไปว่าคุณจะทำอะไรไปนะ คุณไม่ทำนะครับ ถ้าคุณปล่อยเวลาให้มันผ่านไป มันก็ผ่านไปแบบไร้ประโยชน์นะครับ วันนี้นะฮะเราจะมาเรียนรู้เคล็ดลับ สิบห้า ข้อนะครับของคนที่ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการบริหารเวลานะ เราทุกคนเนี่ยนะครับมีเวลาเท่ากันนะครับ พระเจ้าสร้างเวลาให้ทุกคนเท่ากันนะ เออ แต่ถ้าเกิดใครลงไปในทฤษฎีลึกๆของแบบไอน์สไตน์ว่าเวลาแต่ละคนไม่เท่ากันนะ อันนั้นไปว่าอีกช็อตหนึ่งนะ เพราะว่าเวลาที่ เวลาที่มีความสุขเนี่ย เวลาเนี่ยมันจะเร็ว เวลาที่มีความทุกข์เนี่ย เวลามันจะรู้สึกนานนะ อันนั้นก็ว่าอีกทีนึงนะครับ แต่ว่าอันนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเวลานะที่เป็นนับเป็นวินาทีเนี่ยนะครับ ทุกคนนะครับมีเวลาเท่ากันนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ เขาบอกว่าอย่าปล่อยให้เวลามันผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ข้อแรกเลยนะครับ คือเวลาคือสิ่งมีค่านะครับ ที่เป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุดสำหรับคุณนะ เอ่อ หลายคนบอกว่าเอ้ยเกิดมาพ่อแม่ไม่รวยอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าเวลาที่คุณมีอยู่บนโลกนี้นั่นแหละคือสิ่งที่มีค่าของคุณนะ ในหนึ่งวันเนี่ยนะครับ เท่ากับเวลาคือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นาที คุณเชื่อหรือเปล่าครับว่าคุณสูญเสียเงินเนี่ยนะ คุณก็ยังสามารถหาเงินกลับมาได้นะครับ คุณสูญเสียสุขภาพที่มันไม่ดีนะ เช่น วันนี้คุณอาจจะนอนดึกตื่นสาย ดื่มเหล้าสูบบุหรี่นะ ช่วงเวลานั้นนะสุขภาพคุณอาจจะไม่ดี แต่หลังจากนั้นเนี่ยคุณกลับมาฟื้นฟูสุขภาพของคุณได้นะครับ หรือว่า ในเรื่องการเงินก็เหมือนกันในที่บอกเมื่อกี้นะครับบอกว่าเงินหายไปเดี๋ยวสักพักก็หามาได้นะเคยบริหารเงินผิดพลาดก็หามาได้หากลับมาได้กลับตัวกลับใจได้นะครับ แต่เวลาเนี่ยนะครับถ้ามันหายไปแล้วเนี่ยมันหายไปเลยนะ คุณเอากลับคืนมาไม่ได้แล้วคุณเอาพรุ่งเอาเมื่อวานกลับคืนมาได้ไหมเอาเมื่อสิบวันที่แล้วของคุณกลับคืนมาได้ไหมเอาเวลาเมื่อปีที่แล้วของคุณกลับคืนมาได้ไหม คุณเอากลับคืนมาไม่ได้คือเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องอยากอย่าให้ใครเนี่ยนะครับมาขโมยเวลาของคุณนะเพราะว่าคุณต้องถือว่าเวลาเนี่ยของคุณเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด นะ จะเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของชีวิตคุณเลยก็ได้ถ้าเกิดคุณไม่ได้ร่ำรวยเงินทองไม่อะไรนะแต่ว่าเวลาของคุณน่ะคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของคุณ นะครับอย่าทำเรื่องไร้สาระนะครับข้อแรกเลยนะครับคือเวลามีคุณค่าอย่าทำเรื่องไร้สาระนะครับ อ่ะต่อมานะฮะดูข้อที่สองนะข้อที่สองคือกำหนดงานที่สำคัญที่สุดของคุณนะครับแล้วทำมันก่อนเป็นสิ่งแรกนะครับมีนักจิตวิทยาหลายคนบอกว่านะครับเขาบอกว่านะครับสองชั่วโมงแรก ของวันเนี่ยนะฮะคือในหนึ่งวันเนี่ยสองชั่วโมงแรกหลังจากที่คุณตื่นเนี่ยนะจะเป็นช่วงเวลาที่สมองของคุณเนี่ยจะเปิด เปิดรับและเรียนรู้และก็ทำงานได้ดีที่สุดนะคนส่วนใหญ่จะเสียเวลาสองชั่วโมงแรกด้วยการเดินทางไปทำงานนะหรือทำเรื่องไร้สาระนะเขาเขาจะบอกเลยว่าตื่นมาเปิดทีวีไว้ก่อนเลยสรยุทธ์ เรื่องเล่าเช้านี้ แม่งก็มีแต่ข่าวอะไรก็ไม่รู้นะหรือไม่ก็เปิดมือถือ Facebook นะมีแต่ข่าวอะไรก็ไม่รู้ที่แบบ มัน หดหู่ใจอ่ะแล้วมันวุ่นวายยุ่งเหยิงชีวิตยุ่งยุ่งเหยิงมากนะอันนี้บอกว่าสองชั่วโมงแรกเนี่ยคุณต้องปิดตรงนี้ไปเลยนะครับแล้วคุณควรจะ ทำในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณจะต้องทำอ่ะนะถ้าหลายๆคนนะที่ทำงานประจำเนี่ยผมบอกว่าในสองชั่วโมงแรกเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะตื่นมาบางคนจะต้องตื่นจากบ้านออกจากบ้านแต่เช้า ตื่นก่อนสักแค่ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนึงตื่นมาอาบน้ำ แปรงฟันไปแล้วนะครับไม่มีเวลาในสองชั่วโมงแรกแต่ว่าถ้าเกิดคุณตื่นเช้าขึ้นกว่าเดิมตื่นขึ้นมาออกกำลังกาย อะไรเล็กๆน้อยๆยืดเส้นยืดสายยกเวทวิดพื้นซิทอัพอะไรก็ว่าไปนะครับทำ อะไรที่มันแบบไม่ต้องเร่งรีบอะนะครับแล้วก็พอตื่นมาสักพักนึงนะครับก็ค่อยดื่มกาแฟนะทำจิตใจให้สงบนะเบิกบานนะครับนั่งสมาธิหรืออะไรก็ตามคือในชั่วโมงแรกสองชั่วโมงแรกของคุณน่ะคุณคุณไม่ควรเร่งรีบนะไม่ควรเร่งรีบนะค่อยๆค่อยๆดำเนินชีวิตนะถ้าเกิดตื่นมาแล้วแบบโลกโลกออกจากบ้านอันเนี้ย แล้วทั้งวันเลยอ่ะคุณจะไม่ไม่มีอะไรดีเลยในวันนั้นนะครับ อันนี้เลยบอกว่า สองชั่วโมงแรกหลังจากตื่นเนี่ย นะมันเป็นมันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของคุณน่ะ นะเพราะฉะนั้นคุณต้องบริหารเวลาในช่วงสองชั่วโมงแรกนี้ให้ดีนะเช่นคุณจะต้องออกจากบ้านอ่าแต่ถ้าเกิดคุณจำเป็นต้องออกจากบ้านตั้งแต่ตีห้าครึ่งถ้าเกิดสองชั่วโมงแรกคุณต้องตื่นแต่ตีสามครึ่งอันนี้คงไม่อันนี้คงไม่ไหวนะชีวิตแบบนั้นก็คงจะน่าเบื่อเหมือนกันนะแต่ว่ามันมันก็มีข้อจำกัดสำหรับเพื่อนๆบางคนก็อาจจะทำไม่ได้นะครับ แต่ว่าในที่เขาบอกว่านะครับอย่างข้อสองเนี่ยต้องบอกว่ากำหนดกำหนดงานที่สำคัญที่สุดของคุณเนี่ย ทำให้จบภายในสองชั่วโมงแรกนะแต่ถ้าเกิดอีกทฤษฎีหนึ่งเนี่ยหลวมๆนะเขาบอกว่าห้าชั่วโมง หรือสำหรับผมนะถ้าเกิดใครที่สองชั่วโมงแรกคุณไม่สามารถทำอะไรสิ่งที่คุณสำเร็จได้เนี่ยผมแนะนำว่าคุณไปทำไม่เกินเที่ยงแล้วกันนะคุณควรจะเคลียร์งานทุกอย่างที่สำคัญสำคัญนะให้จบตั้งแต่เที่ยงนะถ้าเกิดทำงานประจำอยู่ก็ถึงที่ทำงานก็รีบเคลียร์เลยนะฮะงานอันไหนที่ค้างค้างคาคาแล้วมีความรู้สึกว่ามันสำคัญที่สุดที่ต้องเคลียร์เคลียร์ให้จบก่อนเที่ยงเลยครับและช่วงบ่ายเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คุณค่อยๆทำงานแบบสบายๆนะทุกเช้าจนถึงเที่ยงเนี่ยควรจะทำงานที่สำคัญที่สุดให้เสร็จก่อนนะครับ อ่ะต่อมานะครับข้อที่สามคือทำงานจากปฏิทินของคุณ นะครับ นะไม่ใช่ทำงานจาก list ที่คุณ list ไว้ นะ to do list นะจะต้องทำอะไรบ้างนะแต่ข้อสามเนี่ยเขาบอกว่าให้ทำงานจากปฏิทิน ปฏิทินก็คือความหมายคือคุณกำหนดไว้เลยว่า งานเนี้ยนะครับจะเสร็จ ภายในสามวันข้างหน้า นะ คุณก็ต้องทำตามตารางเวลาที่คุณกำหนด นะไม่ใช่ว่าเขาเรียกว่า list ไปเรื่อยๆ list ไปเรื่อยแต่จริงๆมันก็ปรับใช้ได้นะมันก็จะปรับใช้ได้ระหว่าง to do list อะเพราะ to do list เนี่ยคุณก็จะติ๊กเฉพาะไอ้สิ่งที่คุณคิดว่ามันสำคัญไว้เป็นข้อแรกๆนะเอาเป็นว่าแล้วกันเอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันคุณต้องทำในสิ่งที่คุณ คิดว่ามันเป็นงานที่เป็นลำดับความสำคัญที่สุด นะเขาจะทำงานตามปฏิทินตามคนที่ประสบประสบความสำเร็จเนี่ยเขาจะทำงานตามปฏิทินนะตามตารางเวลานะคุณต้องกำหนดเป้าหมายว่าพรุ่งนี้คุณจะทำอะไรบ้างนะ อีกวันหนึ่งคุณจะทำอะไรบ้างนะครับ สัปดาห์หน้าคุณจะทำอะไรบ้าง คุณต้องกำหนดเป็นเป็นตารางเวลานะครับแต่ว่าข้อนี้ผมขอแทรกนิดนึงแล้วกันผมเคยทำคลิปไปแล้วหลายๆคลิป พูดเรื่องนี้น่าจะหลายครั้งแล้วขอพูดอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน คุณควรจะแบ่งงานออกเป็นสี่นะครับ สี่ลำดับนะครับ ลำดับหนึ่ง สอง สาม สี่นะ ลำดับหนึ่งกับสองนี่คือควรจะต้องทำก่อน นะแบ่งงานเป็นสอง สองลักษณะนะแยกประเภทก่อนนะ งานที่สำคัญ กับงานที่ไม่สำคัญ นะแยกสองประเภทนี้ก่อน อ่ะงานไหนที่สำคัญ ก็แยกอีกเป็นสองประเภทเหมือนกันสำคัญและเร่งด่วน นะครับ และสำคัญกับไม่ด่วน นะ คือข้อหนึ่งและสอง นะครับถ้าสำคัญและเร่งด่วนอันนี้แน่นอนแล้วคุณต้องทำอันดับแรก แต่ถ้ามันมันสำคัญแต่มันไม่ด่วนอันนี้เก็บไว้เป็นลำดับที่สองได้ นะครับต่อมานะครับลำดับที่สามที่ต้องทำนะครับลำดับความสำคัญในการทำงานนะ ลำดับที่สามคือ ไม่สำคัญ แต่ด่วน อ่า คืออันดับสามและไม่สำคัญและไม่ด่วนนี่คุณเก็บไปไว้ลำดับสี่เลย นะครับทีนี้ระหว่าง ลำดับสองกับลำดับสาม หลายคนจะมาเถียงกันว่าเฮ้ยไออันดับสองคือสำคัญ แต่ไม่ด่วนเนี่ย ทำไมมันถึงทำก่อน อันดับสามล่ะอันดับสามคือไม่สำคัญแต่ด่วน นะ เพราะมันไม่สำคัญไงถึงมันจะด่วนมันก็ไม่สำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องไปทำอันที่มันสำคัญก่อนแต่มันไม่ด่วน ก็ต้องทำก่อนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยลำดับของงานเนี่ยให้น้ำหนักไปที่ความสำคัญของงานก่อนอันดับแรกนะครับสำคัญและด่วนข้อหนึ่งลำดับที่หนึ่งสำคัญและไม่ด่วน ข้อที่สอง นะข้อที่สามคือสำคัญแต่ไม่ด่วนนี่ รอได้ นะอันดับสุดท้ายคืออันดับสี่คือไม่สำคัญและไม่ด่วนอันนี้อันนี้เรียกว่าไม่ต้องทำก็ได้นะยกเว้นแต่ว่างจริงๆค่อยทำนะครับ นะอันนี้คือ ข้อที่สามคือคุณต้องลำดับงาน ให้ถูกต้องอะว่าคุณจะทำอะไรก่อนนะครับ ข้อที่สี่คือคุณต้องเอาชนะตัวเองนะอย่าผลัดวันประกันพรุ่งนะครับเอาชนะตัวเองให้ได้นะครับข้อนี้คือการเอาชนะใจตัวเองเริ่มง่ายๆเลยนะฮะคุณตื่นเช้าตั้งนาฬิกาปลุกนะ หลายคนเป็นนะฮะที่ตั้งนาฬิกาปลุกเสร็จแล้ว เดินไปกดมันดับแล้วกลับมานอนต่อแล้วยาวเลยทีเนี้ยอีกชั่วโมงนึง นะ คือคุณต้องชนะใจตัวเองให้ได้คือถ้าเกิดคุณชนะใจตัวเองได้ตั้งแต่ เริ่มต้นเริ่มต้นวันเนี่ยก็คือตั้งนาฬิกาปลุกแล้วกดนาฬิกาดับ แล้วลุกเลย นะไปปฏิบัติภารกิจเลยนะฮะอย่างที่บอกปฏิบัติภารกิจสองชั่วโมงแรกให้สำคัญที่สุดนะ นั่นแหละคือคุณต้องชนะใจตัวเอง ตั้งแต่เช้า <laughs> ตั้งแต่เริ่มตื่นเลยนะครับ นะอันนี้คือข้อที่ข้อที่สี่นะต้องเอาชนะใจตัวเองและอย่าผลัดวันประกันพรุ่งนะงานไหนสำคัญรีบทำให้จบที่ผมบอกนะทำให้จบก่อนครึ่งวันเช้า นะครับ ข้อที่ห้านะเขาบอกว่ายังมีอะไรให้คุณทำอีกมากอย่าล็อกเวลาเพื่อทำแค่สิ่งเดียวนะครับในวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยคุณจะต้องทำอะไรหลายๆอย่างไม่ใช่ว่าอันนี้เขาอาจจะให้บอกว่าคุณต้องแบ่งเวลานะไม่ใช่ว่าวันหนึ่งทำงานสิบชั่วโมงนะครับ กลับบ้านก็ยังบ้างานต่ออันนี้ไม่ได้นะคุณต้อง แบ่งเวลาบ้างนะครับช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาทำงานเสาร์อาทิตย์คือพักผ่อน ต้องพักผ่อนต้องรีแลกซ์บ้างอย่าทำงานเป็นบ้าเป็นหลังตลอดเวลานะคือข้อห้าคือคุณต้องแบ่งเวลานะครับ ข้อที่หกคือ หลายคนนะครับพวก ฝรั่งมักจะสอนกันไว้แบบนี้แหละนะผมเองก็ เป็นแบบนี้เหมือนกันนะเออต้องบอกกันว่าผมเองก็เป็นแบบนี้เหมือนกันเขาบอกว่าคุณต้องพกสมุดสมุดโน้ตไว้ตลอดเวลาคุณต้องมีสมุด นะเป็นสมุดปากกาดินสอต้องเก็บไว้พกติดตัวตลอดนะครับ ข้อนี้จะอธิบายแบบนี้นะครับสำหรับผมเองเนี่ยมีสมุดสมุดโน้ตอยู่กับตัวเองเนี่ยนะครับประมาณ สองถึงสาม เล่มนะครับคือ เอาวางไว้หลายๆที่นะเผื่อลืมนะแล้วก็มันแต่แต่สมุดโน้ตของผมมันไม่ใช่มันไม่ใช่ organizer นะว่าวันนี้ทำอะไรพรุ่งนี้ทำอะไรเพราะว่าอ่า step งานหรือว่า schedule งานของผมจะอยู่ในมือถือแต่ว่าในสมุดโน้ตเนี่ยผมจะเอาไว้โน้ต ในสิ่งที่ผมกำลังจะทำนะครับหรือสิ่งที่ผมคิดได้ผมคิดอะไรได้เนี่ยผมยังทำผมทำ YouTube เนี่ยผมคิดอะไรออกผมต้องเขียนไว้เลยนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ผมจะทำอะไรผมก็จะเขียนคือนึกอะไรออกผมก็เขียนนะฝรั่งเขาจะมีคำสอนเลยว่า คิดอะไรให้เขียนออกมานะครับคิดอะไรให้เขียนออกมา คือ ใช้การเขียนใช้การเขียนอย่าจำนะอย่าจำใช้การเขียนนะเพราะเนี่ยสมุดโน้ตเนี่ย สำหรับคนที่อยากที่จะเป็นแบบ เป็นผู้ประสบความสำเร็จคุณต้องมีนะคุณต้องมีสมุดโน้ตไว้กับตัวนะ นะบอกอยากพูดอะไรก็ให้เขียนออกมาเขียนได้เขียนอะไรก็เขียนไปนะครับแล้วก็ คุณก็มานั่ง กลับมาอ่านในสิ่งที่คุณเขียน นะครับนี่คือข้อที่หกนะ ต้องพกสมุดไว้ตลอดเวลาสมุดปากกาดินสอนะครับ ข้อที่เจ็ดเขาบอกว่า ควบคุมกล่องจดหมายของคุณอ่าคืออะไรหรือสื่อโซเชียลทั้งหลายนะคุณควรจะปล่อยวางความสนใจนะเลิกสนใจมันมันไปซะบ้างนะอย่าปล่อยให้มันมีอิทธิพลกับคุณนะครับ นะเลิกสนใจ อีเมลที่มันจะเด้งขึ้นมาเลิกสนใจ Messenger ที่มันจะเด้งขึ้นมาเลิกสนใจ ไลน์ เลิกสนใจโซเชียล มีเดียทั้งหลายนะ Facebook Instagram Twitter นะเลิกสนใจนะปล่อยวางมันออกไปบ้างจากชีวิตนะครับ ข้อแปด เขาบอกว่าเรื่องของการประชุมเนี่ยนะเป็นสิ่งที่คุณถ้าคุณคิดว่าการประชุมมันสำคัญ ก็ประชุมได้แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าการประชุมมันไม่ยังไม่ต้องถึงขั้นประชุมอ่ะแค่คุยกันนิดเดียวเรารู้เรื่องก็ก็คือทำแค่นั้นพอ ไม่ต้องประชุมเสียเวลานะครับนะครับนี่คือข้อที่แปด ข้อที่เก้าคือเขาบอกว่า ปฏิเสธทุกสิ่งที่มันจะทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จในเป้าหมายอย่ารับปากทุกคนนะถ้าเกิดสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่คุณรับปากแล้วว่ามันจะทำให้คุณเสียเวลาในการทำงานอย่ารับปากนะอย่ารับปากทำนู่นทำนี่ทุกคนซึ่งมันไม่ใช่เรื่องของคุณ มันเป็นเรื่องของคนอื่นมันเป็นเรื่องไร้สาระอย่าไปรับปากมันเสียเวลา นะครับ ข้อสิบคือ ทำตามหลักการของพาเรโตนะ คืออะไรกฎแปดสิบ ยี่สิบนะหลายคนถ้าไม่เคยอ่านกฎนี้ ก็อาจจะไม่เข้าใจแต่ผมอ่านกฎนี้มานานแล้วนะคือเขาบอกว่า ยกตัวอย่างนะสมมุติว่าคุณมีร้านขายของอย่าง เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วกัน กฎแปดสิบ ยี่สิบคือก็พูดง่ายคือทำน้อยได้มากอ่ะคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของร้านคุณเนี่ย มาจากสินค้าเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ขายได้ เออนึกภาพออกไหมสมมติร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น อยู่ร้านหนึ่งมียอดขายเดือนละ หนึ่งแสน บาทแล้วกันสมมตินะครับมียอดขายเดือนละ หนึ่งแสน บาท แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งแสน บาทคือ แปดหมื่น บาทน่ะรายได้ แปดหมื่น บาทน่ะมันจะมาจากสินค้าที่วางขายแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคือสินค้าของเซเว่นร้อยชิ้นเนี่ยมันจะขายดีอยู่แค่ยี่สิบชิ้นเนี่ยแต่ยี่สิบชิ้นที่มันขายดีอ่ะมันเป็นการมันเป็นมันเป็นสินค้าที่สร้างรายได้ให้กับเซเว่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องโฟกัสไอ้ตรงเนี้ยนะครับโฟกัสไอ้สินค้าตรงเนี้ยนะนึกภาพออกไหมเซเว่นขายอะไรเหล้าบุหรี่ อ่าเครื่องดื่มนะครับ อะไรไอ้พวกไส้กรอกไอ้พวกนั้นนะผมเรียกถูกสโมกกี้ไบต์อะไรอย่างเงี้ย นะนั่นคือสินค้าที่ ขายดีของเซเว่นนะแต่สินค้าอีกเยอะแยะของเซเว่นเนี่ย ขายไม่ค่อยดีเลยนะแต่มันขายดีแค่ยี่สิบเนี่ยไอ้ยี่สิบเนี่ยมันเป็นสร้างรายได้ให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดของเซเว่น นะครับนั่นแหละคืออันนี้คือเป็นกฎตายตัวทั่วไปนะครับเป็นกฎตายตัวทั่วไปก็อาจจะความหมายก็คือว่า เช่น คุณอาจจะมีเซลล์นะบริษัทคุณอาจจะมีเซลล์สัก สิบคน นะแต่มันจะมีเซลล์ไอ้สองคนนี้แม่งเก่งที่สุดแล้วมันมีละมันสร้างรายได้ให้บริษัทเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะส่วนไอ้เซลล์อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างรายได้ให้บริษัทแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณควรจะต้องคัดไอ้คนที่มันไม่ได้เรื่องออก นะฮะแต่ว่านี่มันฟังแล้วมันค่อนข้างโหดร้ายนิดนึงนะแต่ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆคือ คนคนกลุ่มเล็กอ่ะมันจะสร้างรายได้เลี้ยงคนกลุ่มใหญ่ เออเอางี้แล้วกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็คือ ให้เลือกทำในสิ่งที่มันจำเป็นจริงๆนะแล้วให้เกิดผลประโยชน์และผลตอบแทนที่คุ้มค่านะเออโอเคก็คือพวกง่ายทำน้อยได้มากนะอย่าไปทุ่มเทกับสิ่งที่ มันเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันสร้างรายได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เอาต้องไปทุ่มเทกับนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันสร้างรายได้ให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่านี่เข้าใจนะครับ ข้อสิบเอ็ดนะฮะเขาบอกว่า มุ่งเน้นนะครับ จุดแข็งของคุณนะครับ แล้วก็ หาใครมาช่วยงานคุณ นะแต่ว่าต้องไม่เสียความเป็นตัวตนออกไปนะ นะครับอย่างช่อง YouTube ผมเนี้ย นะครับ เอกลักษณ์ของช่องผมเนี่ยเป็นสไตล์แบบผมสไตล์ที่ผมพูดนะสไตล์ที่เป็นแบบผมนี่แหละนะตรงไปตรงมาหรืออะไรแบบเนี้ยนะครับใครที่ฟัง YouTube อยู่จะรู้นะแต่ว่าบางทีเนี่ยถ้าผมอยากจะโต ในใน ในช่อง YouTube แบบเป็นอะไรที่แบบมีทีมงานเข้ามาช่วยเนี่ย ผมก็จำเป็นจะต้อง ให้มีให้คนเข้ามาช่วยผมแต่ว่านะครับ ผมอาจจะต้องยอมนะยอมที่จะเอ่อ ได้ผลลัพธ์ไม่เต็มตามที่ตัวเองตั้งใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่เขาบอกว่าควรจะลดทอนความเป็นตัวของตัวเองลงได้ไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นะในการที่คุณจะต้องแลกกับทีมงานที่คนอื่นเข้ามาช่วยคุณน่ะ พอนึกภาพออกไหมคือ งานคุณเป็นแบบเนี้ยนะแต่คุณอยากจะให้มัน มีงานเขาเรียกว่ามีผลผลิตงานออกมาได้เยอะขึ้นคุณก็จะเป็นต้องจ้างคนมาช่วยคุณนะการจ้างคนมาช่วยคุณนั่นแหละ ให้เขามาช่วยได้แต่ว่า จุดแข็งของคุณ ความเป็นตัวตนของคุณมันต้องไม่ลดลงนะ เออแต่ว่ามันอาจจะลดลงไปได้แต่ไม่ควรจะ ลดลงไปเยอะนะเขาบอกว่ารักษาภาพลักษณ์ของคุณให้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อยบางคนเฮ้ย Antonio มันเปลี่ยนไปเว้ยเฮ้ยเออแต่มันก็ยังพอคล้ายๆเดิมนะแต่ว่าเออคลิปมันก็มีหลากหลายมากขึ้นนะมันมีพิธีกรคนอื่นเข้ามาช่วยงานนะอะไรอย่างเงี้ยนะคุณต้องคงคงตรงนี้ของคุณไว้อะนะครับ อันนี้คือข้อที่สิบเอ็ดนะคือเขาบอกว่ามุ่งเน้นที่จุดแข็งของคุณแล้วก็ มีคนเข้ามาช่วยงานคุณได้แต่ว่าคุณต้อง เขาเรียกว่าไงเอกลักษณ์ของคุณยังต้องอยู่นะครับนี่คือข้อสิบเอ็ดนะครับ ข้อที่สิบสองคือรวบรวมงานของคุณแล้วจัดระบบที่มันสามารถทำซ้ำๆกันได้นะครับคือสร้างระบบ นะสร้างระบบในการทำงานนะครับให้มันสามารถทำงานซ้ำๆได้แล้วก็สามารถที่จะมีใครเข้ามาดูแลตรงนี้แทนคุณได้นะครับนี่คือข้อสิบสองนะครับ ข้อที่สิบสามบอกว่าถ้างานไหนที่คุณทำมาสำเร็จแล้วเสร็จภายในห้านาที ให้รีบทำมันทันทีนะ เข้าใจไหมคือถ้าเกิดคุณคิดว่างานไหนที่อยู่ในมือคุณน่ะ เฮ้ยอันนี้มันทำแล้วมันห้านาทีสิบนาทีเสร็จแล้วนี่หว่าทำเลย นะ เหมือนกับแต่ว่าแล้วแต่บางคนจะบอกว่าทำงานที่ยากก่อน โอเคทำงานที่ยากก่อนก็ถูกต้องนะแต่ว่าไองานไหนที่มันเสร็จเร็วๆสั้นๆผมว่าทำก่อนเลยดีกว่านะเช่นเฮ้ยวันนี้ต้องโทรหาลูกค้ารายนี้เพื่อแจ้งผล แบบนี้โทรเลยครับไม่ต้องรอ ตื่นเช้ามาไม่ใช่ตื่นเช้ามาเข้าออฟฟิศแปดโมงครึ่งเก้าโมงโทรเลยครับยกมือยกมือถือโทรศัพท์หาลูกค้าเลยพี่เคสของพี่เป็นอย่างนี้สรุปเป็นอย่างนี้นะครับจบเรียบร้อยจบหนึ่งงานละ ไปทำงานอื่นต่อไปทำงานที่ยากต่อ นะก็ย้อนกลับไปข้อแรกๆที่บอกว่าทำงานให้จบภายในครึ่งวันนะอันนี้สำคัญที่สุดนะข้อเมื่อกี้ก็เลยบอกว่าทำงานที่คิดว่างานไหนมันเสร็จภายในห้านาทีสิบนาทีเนี่ยทำเลย ไม่ต้องรอนะอย่าผลัดวันประกันพรุ่งนะฮะ ข้อที่สิบสี่เขาบอกว่า ทำให้เวลาตอนเช้าเป็นกิจวัตรเพื่อสร้างจิตใจร่างกายและจิตวิญญาณของคุณอันนี้ฟังแล้วจะงงๆนิดนึงนะคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับ หลายๆคนนะครับจะบอกว่าหนึ่งชั่วโมงแรกหลังจากตื่นจะเป็นเวลาที่ดีที่สุดที่คุณต้องเตรียมความพร้อมเตรียมร่างกายและจิตใจของคุณ เขาจะยังไม่สนใจงานอย่างอื่นนะเขาจะสนใจแต่เรื่องความพร้อมของร่างกายความพร้อมของจิตใจนะกิจกรรมที่เขาจะทำกันช่วงเช้านะครับก็คือ ตื่นมาออกกำลังกาย นะทำอะไรที่มันมี เขาเรียกว่าไงมี เขาเรียกว่า motivate ปลุกพลังของตัวเองนะครับแล้วก็บางคนก็อาจจะนั่งสมาธินะคือพูดง่ายช่วงเช้าเนี่ยเอาเอาเป็นว่าถ้าคุณฟังแล้วอาจจะไม่เข้าใจนะเอาเป็นว่าช่วงเช้าหนึ่งชั่วโมงหลังหลังจากที่คุณตื่นนะคุณไม่ควรแบบโลกโลกโลกอ่ะเอาอย่างนี้กันแค่นั้นแหละจบคุณควรแบบตื่นมาแบบสบายๆนะตื่นเช้าขึ้นอีกนิดตื่นเช้าอีกสักหนึ่งชั่วโมงนะถ้าคุณจำเป็นต้องปฏิบัติภารกิจ อาบน้ำกินข้าวก่อนออกจากบ้านหนึ่งชั่วโมงสมมติว่าคุณต้องออกจากบ้านหกโมง นะครับออกจากบ้านหกโมง คุณก็ต้องตื่นตีห้า นะ วิธีการก็คือตื่นตีห้าปุ๊บคุณต้องอาบน้ำอะไรก็ว่าไปหนึ่งชั่วโมงแล้วคุณก็ออกจากบ้านหก หกโมงอ่ะคุณอาจจะตื่นเช้ากว่าเดิมเป็นตีห้าครึ่งไม่ใช่สิตีสี่ครึ่ง นะตื่นตีสี่ครึ่งนะเพื่อมาทำอะไรที่มันสบายๆนะไม่ต้องเร่งรีบนะคือพูดง่ายตื่นเช้ามาอย่าเร่งรีบอ่ะ หลังจากตื่นมาหนึ่งชั่วโมงอย่าเร่งรีบค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆดำเนินชีวิตไปนะครับแต่หลายคนอาจจะบอกว่าโอ้ให้ผมตื่นตีสี่ทุกวันผมไม่ไหวนะนะอันนั้นคุณก็ไม่ต้องถามข้อนี้ไปแล้วกันนะแต่สำหรับผมมันไม่ต้องเร่งรีบขนาดนั้นผมก็ทำได้นะครับ ข้อที่สิบห้านะครับเขาเรียกว่าเทคนิคโพโมโดโรนะเทคนิคโพโมโดโรคืออะไรนะคือเขาบอกว่าคนเราเนี่ยไม่ว่าจะอ่านหนังสือหรือทำงานเนี่ยเราจะมีสมาธิหรือโฟกัสได้แค่ยี่สิบนาทีหรือยี่สิบห้านาที ไม่ไม่เกินนั้นคือเทคนิคเนี้ยผมอ่านหนังสือมาผมอ่านมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะแต่ผมไม่รู้ว่ามันคือเทคนิคโพโมโดโรหรอกคือสมัยเด็กๆเนี่ยคุณพ่อผมอะเคยซื้อหนังสือผมอ่านว่าวิธีเรียนเก่งต้องทำยังไงนะวิธีอยากเรียนเก่งทำไงผมก็นั่งอ่านนะเขาบอกว่า คนเราเนี่ยมันจะจำได้ตอนต้นกับตอนตอนจบ เวลาคุณอ่านหนังสืออะ หน้าแรกๆคุณจะจำได้ สองสามหน้าแรกคุณจะจำได้แล้วพอใกล้จะจบอะคุณก็จะจำได้ตอนจบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับว่าคนเราเนี่ยมันจะจำได้ช่วงต้นกับช่วงกับช่วงท้าย นะ แต่ถ้าเกิดคุณใช้เวลาในการทำงานเนี่ย ช่วงต้นกับช่วงท้ายมันห่างกันมากเนี่ยไอ้ช่วงกลางที่มันมันจำอะไรไม่ได้เลยเนี่ยหรือมันไม่ไม่มีประสิทธิภาพเนี่ยนะครับ มันก็จะหายไปเลยแล้วมันก็จะ มันก็จะ มันก็จะไม่มีประสิทธิภาพในช่วงที่มันวนว่างมันว่างตรงกลางอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเทคนิคโพโมโดโรเนี่ยคือเขาบอกว่าให้ทำเป็นช็อตๆนะครับอย่างสมัยผมเรียนเนี่ยผมจะอ่านหนังสือช็อตละยี่สิบนาที นะยี่สิบนาทีพักห้านาที นะหรือบางบางสูตรก็จะยี่สิบห้านาทีพักห้านาที นะครับคืออันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนพวกเขาเรียกว่า productive man มากๆเลยอะนะถ้าใครที่ไม่ใช่ productive man มากๆอาจจะไม่อาจจะแบบเฮ้ย มึงขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยนะแต่ของผมเองเนี่ยเป็นอย่างนั้นจริงนะเพราะว่าเวลาผมทำงานเนี่ย ผมจะกำหนดเลยว่ายี่สิบห้านาทีพักห้านาที แล้วยี่สิบห้านาทีนี้ไม่ยุ่งอะไรกับใครเลยนะคือ ไม่ดูมือถือไม่อะไรสิ้นนั่งทำงานเลยครับยี่สิบ ยี่สิบห้านาทีแบบเพ่งเต็มที่เลย พอหมดเวลาปุ๊บพัก พักห้านาทีนะเพราะฉะนั้นหนึ่งชั่วโมงคุณจะมีสองยก แล้วคุณก็จะพักยกละห้านาทีก็คือสิบนาที นะ คือถ้าพนักงานคนไหนทำแบบนี้ได้นะ เจ้าของบริษัทแม่ง happy เลยแล้วงานจะออกมาดีมากคือคุณลองนึกภาพดูนะ เอ่อ เริ่มงานแปดโมงอาจจะอ้อยอิงไปสักแปดโมงครึ่งเริ่มทำงานได้หนึ่งยกแล้ว เก้าโมงสิบโมงได้อีกสองยก สิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงได้อีกสองยกสิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงได้อีกสองยกเท่ากับได้ทั้งหมดเจ็ดยก เจ็ดยกแบบเพ่งจริงๆอ่ะ ยกละเจ็ดสิบยกละยี่สิบห้าทีแบบเพ่งงานแต่จริงๆไม่คุยไม่เล่นอะไรกันเลยนะ พอบ่ายโมงมาอีกนะบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่บ่ายห้าห้าโมงเย็น นะสี่ชั่วโมงชั่วโมงละสองยกก็สิบก็แปดยก งานจะมีประสิทธิภาพมากเลย นะแล้วมันจะไม่เล่นไม่คุยกันเลยมันจะไปเล่นคุยกันก็ตอนห้านาทีที่มันพักนั่นแหละ แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะไม่ใช่แบบนั้นไง <laughs> ที่มันทำงานกันน่ะคือ ไอ้ยี่สิบห้านาทีเนี่ยมันเล่นอีกห้านาทีมันทำงานมันจะกลับกันนะครับแต่ถ้าเกิดไทยทำงานอย่างที่ผมว่านะเทคนิคโพโมโดโรเนี่ยนะยี่สิบห้านาทีพักห้านาทีนะไอ้ห้านาทีนะคุณคุณพักปุ๊บคุณจะหยิบมือถือคุณมาเล่น Facebook ส่ง Messenger อะไรกับเพื่อนนั่งดู YouTube ห้านาทีปุ๊บหรือไม่ก็เดินไปกินกาแฟกาแฟกลับมาทำงานใหม่ นั่นแหละเจ้านายรักแน่นอนเลยทำงานแบบนี้ได้นะครับนะนี่คือข้อที่สิบห้านะคือบริหารเวลาแบบโพโมโดโรนะครับ นะก็ทั้งหมดสิบห้าข้อนะฮะ ทำได้บ้างไม่ได้บ้างก็ว่ากันไปแล้วกันแต่ว่าถือว่าผมเอาเทคนิคมาเล่าให้ให้เพื่อนๆฟังนะครับก็ลองเอาไปปรับใช้กันเอาเองแล้วกันนะสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ